แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมข้างล่างมีแต่พื้นลาวาที่ที่น่ากลัว เรามาหาไอเทมมั่ง นี่ มีข้างคาว อุ้ย สบาย เก่ง ใส่เกาะ นี่มาเรามีเกาะแล้วทุกคน ตามด้วยดาบของเราเนี่ยแหละ มา ภารกิจของเราก็คือ ที่ขังคาวที่เราเอ้ยเอ้ย เสียงอะไรอะ ทำไม ที่พื้นที่แต่ละอัน มันถึงมืดและเรื่องแบบนี้ เองอะไรเนี่ยอ้าย นี่ซอมบี้เจ้ากับแม่มมุม จะไม่อยากตาย หนีก่อนทุกคนเอาชีวิตรอดจากเมืองนี้ให้ได้ มันคือหลุมศพ โอ้มีกรีดด้วย อุ้ยธนู โอ้กรีดผีเหรอ สวยแล้วไง ตรงนี้ปุ่ม ก็เอาไว้เป็นที่สำรองก่อน เออมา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  เราเข้าบ้านมาแล้ว นี่มัน รูปภาพกระดูกที่น่าหลอนจริงๆ เดี๋ยวนะ เกรซมันมาเข้ามาในบ้านของเรา โอ้มีปุ่มกับดักด้วยเหรอ มาได้มาได้ เจ้าเกรซ อ้า ดักอย่างเยอะเลย ตรงนี้ไม่ปลอดภัย แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย มันในประตู ไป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 เร็วเร็วเร็ว เออหนีรอดจนได้ โอ้ ทางนี้อะดิ เราจะทำยังไงดีทุกคน ใครแก้ปัญหาได้ก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะ อืม ตรงนี้ที่จะปลอดภัย เย่เดี๋ยวข้างหน้านั่นมันเกรดนี่อย่าโดนมันก็พอ แล้วเราจะไปยังไงอะถ้ามีลาวาแบบนี้เอ้ย ขึ้นก่อนดีกว่า นะช่วยขึ้นแล้วก็อาจจะปลอดภัย เอ้ยนั่นมัน creeper นี่ โอ้เลือกข้างล่างมีลาวาด้วย กา ไม่ ไม่ไม่ไม่มีทางแล้ว ไม่เออ เชื่อทางปลอดภัยข้างล่างหนีแล้วความปลอดภัยของเราไม่หลักก็คือหนีแหละ นี่ นี่นี่ ไม่มีทางการแล้วมันลาวา แล้วมีเกรด อยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ทั่วเลยเราจะทำยังไงดี เราจะปลอดภัยยังไงกันเนี่ยทุกคนมีใครรู้ปัญหาหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะเออกับดัก creeper จะไปหา creeper เอ้ย รู้แล้วทำยังไง มามีมาเออ น่าดีแล้วเกาะของเราล่ะ เกาะของเราก็หายไปเหมือนกันเหรอ เอาเกาะซะก่อน ใส่ เออ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว เก็บดาบด้วย คือเป็นฟาร์มเอาลูกชิ้นไก่มา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เก็บมาก่อนนะครับอาจจะเป็นการกินเพิ่ม เจ้าเกรด เฮ้ยเช้าแล้วโอกาสแล้วเช้าแล้ว เสร็จแน่เจ้าพวกโง่แกตายเจ้าเกรด มามาแกต้องลองกับข้า เดี๋ยวนี้ สมเลยสมน้ำหน้าเจ้า น้องชาว ได้ วันนี้ค่อยกินในนั้นเลย เกรดร้องใหญ่กัน พร้อมถึงความตายอย่างทุกคน เดี๋ยวนะแต่เกรดไม่ได้ทำอะไรกับเรานี่นะ แล้วพวกโง่ปีศาจ แล้วพวกโง่ปีศาจมันก็ตายหมดแล้ว แต่ทางซะด้วย มา เสร็จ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  ขังข่าวพวกซอมบี้ก็ตายหมดแล้ว เราต้องรอดไปจากอาณาจักรที่นี่ ทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องของเราสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายซึ่งเราฆ่าสองตัวแล้ว เราฆ่าพวกปีศาจได้ก็หมายความว่าเรารอดแล้วสำหรับขอลาไปก่อนบ๊ายบาย